สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ครับ ทุ่งนาพาฝันต้อนรับพี่น้องนะครับ อีกเช่นเคยครับผมนะครับ เข้าสู่บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันอีกแล้วครับท่าน วันนี้นำพี่น้องนะครับ มาที่ทุ่งนาพาฝันอีกเช่นเคยพี่น้องผม ก็นะครับ ชวนพี่น้องมาทักทายยามเช้าๆแล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ เช้าวันที่ 19 นะครับ ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ เช้านี้จะพาพี่น้องมาชมนะครับ ไม้เศรษฐกิจนะพี่น้องเด้อ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมไม้เศรษฐกิจ ซึ่งจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ก็ได้เออร์ลี่นะครับ ตัวเองนะครับ ออกมาเดินตามรอยพ่อนะครับ เดินตามรอยพ่อหลวงพี่น้องเด้อ พาพี่น้องสัมผัสว่าเดินตามรอยพ่อหลวงนะครับ จ่าไหวเดินตามรอยพ่อหลวงแบบไหนนะครับ พี่น้อง วันที่ 18 เมื่อวานก็ให้ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆทุ่งนาพาฝันนะครับ หรือว่าฮาเลมนะครับ ฮาเลมนะครับ ชมปลานะครับ วันนี้จะให้พี่น้องนะครับ ชมไม้เศรษฐกิจนะครับ พี่น้องนะครับ ปลูกพืช 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างแล้วพี่น้องเนาะ วันนี้เดินตามรอยพ่อเดินยังไงนะครับ พี่น้องเดินปลูกพืช 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับจ่าไหวก็ไม่ได้คิดหรอกครับจ่าไหวก็ทำตามพ่อหลวงเฉยๆครับนะครับ ทำตามพ่อหลวงไม่มีผิดหวังนะครับ จะพาไปดูนะครับ ไม้เศรษฐกิจนะพี่น้องเด้อ ไม้เศรษฐกิจนะพี่น้องวันนี้นะครับ พาพี่น้องมาดูไม้เศรษฐกิจ ไม้เศรษฐกิจนี่เป็นไม้บำนาญนะพี่น้องนะ ไม้บำนาญจ่าไหวปลูกไว้ก็ประมาณเกือบนะครับ หลายร้อยต้นนะครับ ผมเกือบเป็นพันแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้จะให้ดูแค่นะครับ จากนี่ไปประมาณ 100 เมตรนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ไม้ยางนาพี่น้องเนี่ย ดูต้นยางนาพี่น้อง ใครที่ชอบบรรยากาศนะครับ ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ชอบความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูไม้ยางนานะครับ พี่น้องเด้อทุ่งนาพาฝันนะครับ นี่ยางนาพี่น้อง นี่ต้นหว้านะพี่น้อง นี่ต้นหว้า ต้นหว้านี่เกิดเองพี่น้อง ตัวนี้ก็ถ้าเกิดถูกที่ก็จะเก็บไว้พี่น้องนะ พอเกิดถูกที่เขาก็ได้อยู่ต่อไปนะพี่น้องนะ นี่ต้นยางนาพี่น้อง เป็นไม้เศรษฐกิจไม้บำนาญพี่น้อง แล้วจะได้มีเห็ดนะครับพี่น้องนะ พออีกสัก 4-5 ปีหรือ 3-4 ปี ไอ้ใบเขาร่วงลงมาทับถมเขาก็จะกลายมีเห็ดเกิดขึ้นให้เราได้กินนะครับผม ประมาณ 100 เมตรนะครับผม ปลูกต้นยางนาตัวนี้ให้ดูแค่ 100 เมตรนะครับผม ธรรมชาตินะครับ ยางนานี่สูงก็ประมาณนะครับ เกือบ 2 เมตรนะครับ 2 เมตรกว่าๆ ครับผมนะ 2 เมตร 20 น่าจะได้นะครับต้นนี้นะครับ ต้นยางนานะครับ ต้นบ้านผมเรียกต้นบากนะครับ ต้นบาก ต้นบากนี่น่าจะสูงเมตรกว่าๆ ครับผม ต้นสะเดานะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจ พืชบำนาญนะครับ บำนาญชีวิตนะ ปลูกไว้ให้ลูกหลาน ได้ความร่มเย็นนะครับ ได้ความเป็นธรรมชาตินะครับ ได้ประโยชน์ที่สี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ ความร่มเย็นนะครับ เป็นประโยชน์ที่สี่นะครับ ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ เราปลูกพืชบำนาญ เราปลูกพืชบำนาญนี่เป็นพืชเศรษฐกิจนะพี่น้อง เป็นไม้เศรษฐกิจนะ พืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง วันนี้ให้พี่น้องชมนะครับ ไม้เศรษฐกิจ มียางนานะครับ ชมไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ตะเคียนทองพี่น้อง ตะเคียนทองนะครับ นี่พยุงพี่น้อง พยุง พี่น้องพยุง ต้นพยุง พยุงตะเคียนทองนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ ชิดกันติดกันนะครับ ห่างกันประมาณ 1 เมตรแหละครับพี่น้อง เมตร เมตร เมตรนะครับ ไม่ทะเลาะกันแล้วครับพี่น้อง ต้นไม้ปลูกใกล้กันก็ไม่ทะเลาะกันนะครับพี่น้อง ตัวนี้มะค่าโมง มะค่าโมงนี่จะโตช้า ตะเคียนทอง นี่ตะเคียนทอง นี่ยางนาพี่น้อง โอ้โห สูงใหญ่นะครับ ยางนาสูงเร็ว มีไม้สัก ไม้สักก็ 2 เมตรกว่าแล้วครับ นี่ยางนานะครับ ตะเคียนทอง ไม้สัก เม็ดกว่าๆครับปลูกเป็นเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งนะครับผม มียางนา มีสูงนะครับตะเคียนทอง แต่ไม้พยุงนี่จะโตเร็วพี่น้อง นี่ ตัวนี้ยางนาตัวนี้ไม้พยุงนี่ปลูกนะครับ โตเร็วมาก พยุงถูกที่ครับผม ถูกที่พยุง นี่ยางนาพี่น้อง ยางนา ตะเคียนทอง นี่พยุง พยุงจะโตเร็วสังเกตพยุงจะโตเร็วนะครับ นี่ยางนานี่กระถินนะครับกระถินนรงค์นะครับผม ตัวนี้เกิดเองนะครับเกิดถูกที่ก็เลยเก็บไว้พี่น้อง นี่ ตะเคียนทอง ยางนานะครับ มะค่าโมงครับพี่น้อง มะค่าโมงนะครับ ตัวนี้ ตะเคียนทอง นี่ยางนา นี่พยุงพี่น้องพยุง ตัวนี้ตะเคียนทอง นี่สมอพิเภกนะครับโตช้าไม่ทันเขา มะฮอกกานีต้นนี้ช้านะครับ ตัวนี้พยุงครับพยุง นี้ ยางนา มะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีนี่มันโตช้าเพราะว่าเพิ่งมาเสริมครับผม เพิ่งมาเสริมนะครับ เพิ่งเสริมไม่ถึงปีนะครับไม่ถึงปีนะเพิ่งเสริมไม่ได้ถึงนะครับเพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับพี่น้อง นี่พยุง นี่ยางนาครับ มะค่าโมงพี่น้องมะค่าโมง ยางนา สมอพิเภกนะครับสมอพิเภกนี่ ช้า นะครับ นี่ยางนานี่ไม้แดงนะครับไม้แดง ไม้แดง นี่ ตะเคียนทองเหมือนเดิมแล้วครับแล้วก็พยุงนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับผมประมาณ100 เมตรครับผมนี่ครับ นี่แหละครับพืชนี้เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับพี่น้องนะ ปลูกไว้เพื่อเศรษฐกิจนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับพี่น้องนะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะพี่น้อง เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะให้พี่น้องนะครับ ชมคลิป จ่าไหวทุ่งนาฝันไว้เพียงแค่นี้นะครับจ่าไหวลงไว้ในช่อง YouTube เฉยเลยครับผม memory ไว้นะครับ memory ไว้ในช่อง YouTube จะเมมว่าวันที่ 19 นี้นะครับ ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะครับ แล้วอีก 4-5 ปี 3-4 ปี 4-5 ปีไปมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ บันทึกไว้ในช่อง YouTube นะครับ memory ไว้นะครับ มะค่าโมงนะครับ จ่าไหวได้นะครับ early ตัวเองออกมานะครับ จากราชการนะครับ แล้วก็มาเดินตามรอยพ่อนะครับ พ่อหลวงบอกว่าถ้าเดินตามรอยพ่อแล้วจะไม่ผิดหวังก็เลยเดินตามนะครับ ไม่คิดอะไรครับทำตามพ่อเลยนะครับ ทำตามพ่อ ตอนนี้ต้นสัก ทำตามพ่อไม่ผิดหวังหรอกครับ ผมทำรอยพ่อนะครับ early ออกมาวันที่1 พฤษภานะครับ ได้1 ปีนะครับ ปีกว่าๆพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา1 ปี 5 เดือนครับพี่น้องอ่ะ1 ปี 5 เดือนก็มาเดินตามรอยพ่อโอ้โหดูไม้แดงต้นนี้ มะค่าโมงต้นนี้นี่ฟุกจริงๆครับ มะค่าโมงต้นนี้ฟุกจริงๆโอ้โหนี่ครับ สูงจุด อันนี้ไม้แดงครับ ไม้แดงครับ นี่ไม้เป็นไม้เศรษฐกิจครับพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมนะครับ นี่ ไม้บำนาญนะครับ จบไปที่ไม้บำนาญครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับ ผมถ้าท่านไม่อยากจะพลาดนะครับ สหายทุกท่านที่ยังติดตามคลิปนะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ที่ติดตามทุ่งนาพาฝันก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วครับพี่น้องนะครับ เส้นทางอุโมงค์ต้นไม้นะครับตอนนี้ ซ้ายมือนะครับ โอเคครับผม ลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ